ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้นำเสนอเรื่องราวของอดีตคอมมิวนิสต์ที่วางปืนออกจากป่า และใช้ชีวิตแบบพอเพียง ตามแนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อะไรที่ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงความคิด และเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของพวกเขา คุณดารินหอวัฒนกุลมีรายงานค่ะ
สิบสอง ชั่วโมงของการเดินทางจากกรุงเทพผ่านเส้นทางภูมิประเทศที่คดเคี้ยวและทิวเขาสูงชันเพื่อเข้าถึงพื้นที่เราได้เดินทางขึ้นไปบนดอยภูพยัคฆ์จังหวัดน่านสำรวจบริเวณสำนัก เจ็ดศูนย์แปด อดีตสำนักงานศูนย์บัญชาการของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยซึ่งในอดีตเคยถูกใช้เป็นฐานที่มั่นในการสู้รบ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นอุโมงค์หลบภัยกระท่อมไม้ไผ่ที่พำนักของสหายหลายคนหนึ่งในนั้นคือสหายคำตันหรือพันโทพยมจุลานนท์กรรมการกลางของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยอดีตผู้บัญชาการกองทัพปลดแอกประชาชนแห่งประเทศไทยผู้เป็นบิดาของพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรี ค่ะอย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะก็คือกระท่อมของลุงคำตันหรือพันโทพยมจุลานนท์ แม้หลายอย่างผุกร่อนไปตามสภาพกาลเวลาแต่ยังคงปรากฏซากความเจ็บปวดอย่างชัดเจน เมื่อหวนนึกถึงเหตุการณ์ที่คนไทยต้องลุกขึ้นมาจับอาวุธเข่นฆ่ากันเอง
ก็ก็มีความรู้สึกอยู่เหมือนกัน มีความรู้สึกแต่ว่า แต่ว่าก็จำเป็นจำใจที่ ที่ต้องฆ่ากันน่ะ เพราะว่าเราไม่ฆ่าเขาเขาต้องฆ่าเรา
ท่ามกลางบรรยากาศของขุนเขาในค่ำคืนนี้เราได้มีโอกาสพูดคุยแบบเปิดใจกับบรรดาสหายที่เคยเข้าร่วมอุดมการณ์เดียวกับพรรคคอมมิวนิสต์เรื่องราวการต่อสู้ในช่วงหนึ่งของชีวิตถูกกลั่นออกมาจากความทรงจำ
นะครับมีมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ พวกเราคิดว่าเราไม่ได้รับความเป็นธรรม นะครับจากทั้งทางการและระบบนายทุนที่มีอยู่ตรงนั้นนะครับเรานั่งอยู่หน้าบ้านนะครับทุกวันก็จะมีรถบรรทุกไม้เป็นร้อยๆ คันนะครับผ่านหน้าบ้านของเราซึ่งเป็นไม้ท่อนใหญ่ๆทั้งนั้น แล้วบังเอิญวันนั้นชานที่บ้านของเราเน่ะ ไม้มันผุนะครับ แค่เราไปเอาไม้ซีก ซีกหนึ่งที่เป็นส่วนเหลือจากเขาตรงนั้นน่ะเรากลับถูกจับ
ครั้งหนึ่งอดีตนักรบประชาชนที่นี่เคยถูกตราหน้าว่าเป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันซึ่งพวกเขายอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นส่วนหนึ่งมาจากการได้รับข้อมูลข่าวสารทางเดียว
ผมเกิดอยู่ในคอมมิวนิสต์ นะโตมาก็ รู้ฝ่ายเดียวนะครับฝ่ายคอมมิวนิสต์นะครับ พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยศัตรูอะไรต่างๆเนี่ยเราฟังข้างเดียว เราไม่ได้ดูด้วยตัวเองถ้าเทียบเหมือนปัจจุบันนะคือปรัชญาพระเจ้าอยู่หัวนะว่าตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงที่จริงพรรคคอมมิวนิสต์เขาใช้ตรงนั้นแหละคนเป็นพันคนเนี่ยข้าวเนี่ยไม่ได้ซื้อจากในเมืองข้าวอาหารการกินเนี่ยเขาผลิตเองในตรงนั้นกินในตรงนั้นสมมติว่ามีร้อยคน ก็แบ่งกันแบ่งหน้าที่กันทำ
แต่ภายหลังจากที่ตัดสินใจออกจากป่ามาใช้ชีวิตอย่างปกติ ได้รวมกลุ่มกันตั้งเป็น เครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยภาคเหนือ เพื่อเป็นฟันเฟืองขับเคลื่อนการติดตามการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้าน ตามนโยบาย หกสิบหกทับยี่สิบสาม ซึ่งทำให้ตระหนักว่า แม้จะไม่ได้รับการเหลียวแล จากอดีตสหายร่วมอุดมการณ์หรือรัฐะ แต่จริงๆแล้วพวกเขาก็ไม่เคยถูกทอดทิ้ง
เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเนี่ยผมไม่ได้นั่งอยู่แบบนี้หรอก จริงเอ่อเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเนี่ยช่วยพวกผมมากมายนะครับถ้าเพียงเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย ผมว่ายากเพราะว่าถ้าไม่มีเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินลงมาช่วยเนี่ยในอำเภอเฉลิมพระเกียรติหรืออำเภอบ่อเกลือเนี่ยโครงการทุกโครงการเนี่ยมาจากพระราชดำริ มาจาก เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน
darinreporter ทีมข่าว ทีนิวส์ รายงาน